สวัสดีครับพี่น้องปองปายทั้งหลายครับ มื้อนี้นะครับสิมารีวิวนะครับ ที่พักหลังจากการ ติดเชื้อโควิด-19 นะครับ อยู่นี่มากะเกือบ10 มื้อ นะครับ ต้องจากบ้านมากักตัวอยู่นานะครับ มาเบิ่งนะครับว่าอยู่นา มีหยังแน่นะครับ เป็นจังใดการอยู่ นะครับ เปิดประตูเข้าไป เข้ามาข้างในนะครับ บรรยากาศในสวนหกครับ ป่าไผ่เนาะ น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ มาเบิ่งที่หลับที่นอนกันก่อนนะครับ อยู่จังใดเนาะ มาฝากตัว ที่หลับที่นอนเป็นอาทิตย์นะครับ นี่เถียงนานะครับ นาน้อยนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์มีไฟโซลาร์เซลล์ เข้าไปข้างในนะครับ กางมุ้งครับ ปู เสื่อพลาสติกนะครับ ในการมีที่นอนมีมุ้งนะครับ กันยุง เอาตากผ้า หม่องอาบน้ำครับหม่องอาบน้ำ หม่องอาบน้ำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะปล่อยน้ำ นะครับ จาก ปิดปลายท่อตรงนั้นนะครับน้ำก็ไหลขึ้นมานี่ นะครับ มาใส่ถังไว้อาบนะครับ ไว้อาบ ต่อไปก็ หม่องตากเสื้อผ้านะครับ เวลาซักผ้าก็ซักในนี้นะครับมีกะละมังนี่ อาบน้ำในนี้เลยนะครับเฮ็ดหม่องอาบน้ำ ชั่วคราวขึ้นมา อันนี้ก็เป็นฮาวตากผ้านะครับหม่องหัน อยู่กับไรกับนาเลยนะครับสาน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหม่องนั่งกินข้าว นะครับนั่งตรงนี้นะครับนั่งนี่ นั่งกินข้าวตรงนี้กินน้ำนะครับมีน้ำมีข้าว ของล้างถ้วยล้างจานนะครับ ล้างถ้วยล้างจานนี่ วิธีเอาน้ำไปเติมนะครับก็จะ เอาท่อเนี่ยนะครับอุดปลายท่อ เดี๋ยวลองอุดดูว่า ครับอุดจังซี่นะครับ น้ำก็จะไปไหลตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหม นะครับเดี๋ยวก็จะปล่อย ครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับจืดแฉะนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น มุมพักนะครับตอน เที่ยงนะครับตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับ มีโฮมใหม่นะครับมีเปนะครับ ก็มีที่นอนเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับที่พักบ่มีอย่างหลาย มีแต่หม่องนอนหม่องกินครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนิดหน่อย เนาะพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ